สวัสดีครับ ยังอยู่กันที่ BMAT Physics นะครับ เรื่องกลศาสตร์เนาะนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องการเคลื่อนที่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจริงๆข้อนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าสามารถใช้เรื่องงานพลังงานหรือว่าอนุรักษ์พลังงานเข้ามาช่วยนะครับในการหาได้เนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้งสองแบบนะครับว่าแบบไหนที่เราคิดว่าง่ายกว่าแล้วก็เลือกใช้แบบนั้นนะครับอ่ะแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ เรื่องการเคลื่อนที่เนาะ ข้อนี้เขาบอกว่ามีนักยกน้ำหนักคนหนึ่งเนี่ยเขาถือน้ำหนักไว้ นะครับ แล้วก็ ถือไว้กี่วินาทีก็ไม่สนแหละนะครับ เขาถามว่าเมื่อเขาถือเสร็จแล้วเขาต้องปล่อยลงเนาะ ถ้าเราเคยเห็นรายการแข่งยกน้ำหนักเนี่ย ยกขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จะปล่อยลงมานะครับ โจทย์เขาถามว่า ตอนที่ปล่อยลงมาแล้วเนี่ยนะครับ วัตถุเนี้ยนะครับจะถึงพื้นด้วยอัตราเร็วเท่าใด นะครับ ก็คือตอนปล่อยมันก็ตกลงมาตุ่มเนาะ ตอนกระแทกพื้นเนี่ยครับเร็วเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมันไม่อยู่ที่ตอนเริ่มยก มันไม่ได้อยู่ที่ตอนที่เราถือค้างไว้ มันอยู่ที่ตอนที่เราเริ่มปล่อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นโจทย์เนี่ย บางส่วนมันจะไม่ได้เอามาใช้ในการคำนวณ มันจะเป็นตัวหลอกนะครับเขาบอกว่า อ่าเราลองอ่านโจทย์ดูนะ แล้วดูว่าตัวไหนเป็นตัวหลอกนะครับเขาบอกว่านักยกน้ำหนักเนาะนะครับ ยกน้ำหนักมวลสองร้อยกิโลกรัมนะครับ เนี่ยตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ยสองร้อยกิโลกรัมรวมกัน นะครับ แล้วก็ถือขึ้นมาสูงจากพื้นเป็นระยะทาง หนึ่งจุดแปด เมตร นะครับ หลังจากนั้นก็ถือให้นิ่งเนี่ยเป็นเวลาสองวินาที ไอ้ตัวสองวินาทีเนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยติ๊กไปตรงนี้เนี่ยนะ มันไม่ได้ใช้มันเอามาเป็นตัวหลอกเรา เพราะว่าเราไม่นับ เรานับตอนที่เราเริ่มปล่อยจนกระทั่งมันตกมาที่พื้นเนาะ เพราะนั้นตรงเนี้ยไม่นับตัวหลอก นะครับเขาถามว่าถึงพื้นด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์ตรงนั้นเนี่ยนะครับ กลับมาดูก่อนว่าที่ไปที่มาของสูตรที่อาจารย์จะใช้เนี่ยนะครับมันมาจากไหน เนาะ จะไม่พิสูจน์ให้ดูเนาะ มันถ้าจะพิสูจน์บางสูตรต้องใช้แคลคูลัสด้วยนะครับ ซึ่งเป็นความรู้คณิตศาสตร์ของม หก นะครับ เราขอเริ่มจากนะครับวาดรูปแล้วก็เขียนสูตรเลยละกันเนาะ สมมุติว่าอาจารย์เลือกช่วงมาช่วงหนึ่ง มีคนเนี่ยวิ่งจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ เวลาเราสนใจเรื่องการเคลื่อนที่เนี่ยหนึ่งเราก็จะถามเขาว่าเขาวิ่งเร็วเท่าไหร่ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง เราก็สมมุติเนาะตอนเริ่มเนี่ยนะครับ ให้เขามีอัตราเร็วเนี่ยเป็นตัว u ถามว่าทำไมต้องใช้ตัว u เรามีปกติอัตราเร็วใช้ตัวย่อเป็นตัว v เนาะ นะครับ เราก็ใช้ตัว u ถือเป็นตัวอักษรหนึ่งตัวที่ก่อนจะมาที่จะเป็นตัว v ก็เรียงอักษรเนาะ u แล้วก็ v ใช่ไหมครับ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นพี่น้องกันใกล้กันนั่นเอง นั้นตอนแรกเนี่ยวิ่งด้วยอัตราเร็วต้น u ตอนสุดท้ายเขาจะวิ่งด้วยอัตราเร็วปลายเป็นตัว v นะครับ มาจากคำว่า velocity เนี่ยแหละนะครับ สองอันเนี้ยสามารถเท่ากันก็ได้ ถ้าเท่ากันก็เรียกว่าวิ่งด้วยอัตราเร็วคงที่ ถ้าไม่เท่ากัน ก็จะเกิดความเร่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดความเร่งขึ้นมาด้วย ถ้าเริ่มช้าแล้วสุดท้ายเร็วก็เกิดความเร่งมีความเร่งขึ้น ถ้าตอนแรกเร็วตอนสุดท้ายช้าก็เป็นความหน่วงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรามีตัวแปรที่ต้องสำคัญเนี่ย U V แล้วก็มี A อันดับถัดมาที่เรารู้คือเขาใช้เวลาเท่าไหร่ ในการวิ่งจากจุด A ไปยังจุด B ใช่ไหมสามารถถามได้แล้วเห็นนักวิ่งคนหนึ่งวิ่งอยู่เนี่ยใช่ไหมครับเริ่มต้นเร็วสิบสุดท้ายเร็วสามสิบเมตรต่อวินาที ใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะนะก็ต้องมีเวลา แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เขาจะสนใจก็คือระยะทางหรือการกระจัด เริ่มที่เท่าไหร่จุดเนี้ยไปถึงจุดเนี้ยไปได้ไกลเท่าไหร่นั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะมีตัว S อีกตัวนึง อาจารย์ขอเขียนคู่กันแล้วกันนะนะครับก็จะมีตัว S เนาะแล้วก็จะมีตัว T เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวแปรทั้งหมดเนี่ยที่สนใจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าตัว นะครับแล้วมันก็จะมีสูตรเนาะนะครับอยู่สาม อ่า สี่ถึงห้าสูตรอาจารย์จะเขียนสี่สูตรพอเพราะว่าสี่สูตรมันเพียงพอในการหา นะครับบางที่เนาะบางตำรานำหนังสือบางเล่มจะมีสูตรที่ห้าด้วยให้เราสามารถใช้ให้ได้อย่างรวดเร็วแต่อาจารย์มองและสูตรที่ห้าเนี่ยไม่จำเป็นเอาแค่สี่สูตรก็พอแล้วถ้าเขาอยากถามอีกตัวหนึ่งเราก็ค่อยเอาสองสมการมาแก้นะครับ อ่ะ ลืมบอกมีข้อแม้เนาะ ตัว u เนี่ยต้องเป็นเวกเตอร์ ตัว a ต้องเป็นเวกเตอร์ตัว v ต้องเป็นเวกเตอร์แล้วก็ตัว s ต้องเป็นเวกเตอร์ เวกเตอร์หมายความว่าทิศทางมีผลต่อการคำนวณ นะครับถ้าอันนึงไปด้านขวาอันนึงไปด้านซ้ายเนี่ยค่าที่เราเอาเข้าไปแทนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเวกเตอร์ถ้ามันชี้ตรงข้ามกันมันจะติดลบกัน ถ้าทางนี้เป็นบวกอีกทางนึงชี้กลับมาเนี่ยจะเป็นลบ นะครับเพราะฉะนั้นตอนแทนค่านะดูดีๆนะครับบางตัวจะแทนด้วยค่าบวกบางตัวจะแทนด้วยค่าลบนะครับซึ่งทำให้คำนวณออกมามีโอกาสผิดได้ อ่ะอันที่สองเกือบลืม สิ่งสำคัญเลยคือจะใช้สมการนี้ได้เนี่ยความเร่งต้องคงที่ นะครับตัว A เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องมีค่าคงที่ถ้าเขาบอกว่า A เปลี่ยนไปเรื่อยๆเช่นช่วงแรกเร่งช่วงที่สองเร่งยิ่งกว่าเร่ง อย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้ใช้สมการเนี่ยไม่ได้ แต่โจทย์ที่เราเรียนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง BMAT O-NET การวิชาสามัญและเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยความเร่งส่วนใหญ่จะคงที่นะครับเราก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เนาะอ่ะเริ่มที่สูตรแรกนะครับ v จะเท่ากับ u บวก at นะครับสูตรที่สอง s เนาะจะเท่ากับ ut บวก หนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง สูตรที่สาม s เหมือนเดิมเนาะคิดอีกวิธีหนึ่งจะได้ u บวก v นะครับ ทั้งหมดเนี่ยส่วนด้วยสอง มันคืออัตราเร็วเฉลี่ยนั่นเองนะครับแล้วก็คูณด้วยเวลา แล้วก็สูตรสุดท้ายนะครับ v กำลังสองจะเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วยสอง a แล้วก็ s อ่ะสูตรทั้งสี่สูตรเนี่ยนะครับมีข้อแม้นะเหมือนเดิม ต้องเป็นเวกเตอร์นะครับแล้วก็ a ต้องมีค่าคงที่ จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันไม่เป็นเวกเตอร์ก็คือเวลาเพราะว่าเวลามันไม่มีทิศใช่ไหมเราไม่ได้บอกว่าเวลาต้องมีทิศไปทางเหนือเวลาทิศทางใต้ไม่มีเวลามันมีการเดินทางไปข้างหน้าอย่างเดียวก็คือเพิ่มเรื่อยๆนะครับไม่มีทิศส่วนอันอื่นเนี่ยมันมีทิศหมดความเร่งชี้ขึ้นความเร่งชี้ลงใช่ไหมครับเร็วไปทางซ้ายเร็วไปทางขวาเนี่ยมีทิศหมดเลย อ่ะพอเราได้สูตรสี่สูตรนี้แล้วเนาะนะครับเราลองมาดูรูปของจริงนะครับว่าข้อนี้ นะครับเราจะใช้ สมการข้อไหนแล้วก็ใช้ตัวแปรไหนบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเหมือนเดิม อาจารย์ขอ ตั้งแกนก่อน สำคัญมากนะตั้งแกนเนี่ยนะครับ อันนี้คือแกน x เนาะอันนี้คือแกน y คราวนี้ในเมื่อทิศทางมันมีผลต่อค่าที่จะมาแทน อันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบเนี่ย เราก็จะต้องกำหนด นะครับส่วนใหญ่จะจะกำหนดเนาะไปทางขวาเนี่ยอะไรก็ตามที่ชี้ไปทางขวาคือมันไปทางบวก x ก็จะให้มันเป็นบวก นะครับ อะไรก็ตามที่ชี้ไปทางด้านซ้ายมันก็จะเป็นลบ อ่าในทำนองเดียวกันในแกน y เนาะอะไรก็ตามที่ชี้ขึ้นเช่นโยนลูกบอลขึ้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นบวก แต่อะไรก็ตามที่มันชี้ลง ตอนเช่นขากลับลูกบอลตกลงมากับพื้นเนี่ยความเร็วชี้ลงนะครับลงก็จะกลายเป็นลบ ลบ y เพราะฉะนั้น เราก็ต้องกำหนดและนะครับบวกเนี่ยไปทางขวากับขึ้นเนาะลบคือไปทางซ้ายกับลงถามว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราสามารถกลับได้ไหมกลับได้ฟิสิกส์เนี่ยเราสามารถกำหนดทิศทางได้เองเช่นจะให้ลงเป็นบวกก็ได้ไม่มีใครว่า จะให้บวกไปทางซ้ายก็ได้ไม่มีใครว่าแต่ว่าแต่ว่าเวลาอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์จะให้มันเป็นมาตรฐานเลยก็คือขึ้นบวกขวาบวกนะครับแล้วก็ลงก็จะเป็นลบซ้ายก็จะเป็นลบตามแกน x y มาตรฐาน เพราะฉะนั้นรูปนี้เนาะนะครับ วัตถุเนี่ยที่เราสนใจก็คือไอ้น้ำหนักที่เขาถืออยู่เนี่ยเนาะน้ำหนักเนี่ยนะครับ เขาเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม เขาเริ่มจากข้างบนใช่ไหมครับและสุดท้ายมันก็จะตกลงมาเรื่อยๆปื๊ดลงมาจนถึงพื้น นี่จนถึงพื้นตรงนี้ ถามว่ามันเดินทางไประยะทางเท่าไหร่ ระยะทางก็เดินทางไประยะทาง หนึ่งจุดแปด เมตรใช่ไหมเริ่มจากข้างบนแล้วก็ปื๊ดตกลงมากระแทกพื้นถึงข้างล่าง นะเพราะฉะนั้นการกระจัดเนี่ย S เนี่ยตัวเนี้ยนะครับจะเท่ากับ หนึ่งจุดแปด เมตร เนาะการกระจัดก็คือระยะทางที่เดินทั้งหมดจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย แต่ หนึ่งจุดแปด เมตรเนี่ยยังไม่ถูกต้องซะทีเดียวเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นมันเป็นเวกเตอร์มันต้องคิดทิศทาง เราเริ่มจากข้างบน แล้วเราตกลงมาถึงพื้นข้างล่างเพราะฉะนั้นทิศทางมันชี้ลงนะครับเห็นไหมเนี่ยลูกศรอาจารย์วาดไว้เนี่ยเนาะชี้ลงปุ๊บ เราไปดูอ่า y แกน y เห็นไหมมันอยู่ในแกน y เนาะขึ้นลงเนี่ยแกน y นะครับชี้ลงก็ต้องเป็นลบ ก็จะเป็นลบ หนึ่งจุดแปด นี่คือเอาให้ถูกเป๊ะๆนะตามแกนที่อาจารย์กำหนด นะครับเราได้ตัวแปรมาแล้วหนึ่งตัวคือตัว s นะครับตัวที่เขาให้หาคือตัวอะไร speed ตอนที่ถึงพื้นก็คือสุดท้ายก็คือตัว v ใช่ไหมคือตรงเนี้ย v เป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมครับเขาอยากรู้ว่าพอมันตกกระแทกพื้นมันเร็วเท่าไหร่ นะครับก็คือ v อีกตัวหนึ่งที่เราควรจะรู้แต่โจทย์ไม่บอกมาก็คือตัว u เราควรจะรู้ได้ไงล่ะ u คืออะไรครับ u คืออัตราเร็วต้นซึ่งอัตราเร็วต้นเนี่ย มันก็คืออัตราเร็วตอนเริ่ม ตอนเริ่มเนี่ยเขาบอกว่าเขาถือน้ำหนักเนี่ยให้มันอยู่นิ่งๆคำว่าอยู่นิ่งๆก็คือไม่มีอัตราเร็วนั่นเองเพราะฉะนั้น u ก็ต้องเริ่มที่ศูนย์ เนาะนะครับเราจะเจอโจทย์แบบนี้เยอะมากถ้าเราปล่อยอะไรก็ตามลงสมมติอาจารย์ถือปากกาที่เขียนอย่างเงี้ยแล้วปล่อยให้มันตกลงเนี่ย u มันจะเป็นศูนย์เพราะว่าตอนแรกมันเริ่มจาก stationary ใช่ไหมนิ่งใช่ไหมครับปล่อยลงมันก็จะเป็นศูนย์แต่ถ้าอาจารย์ปามันลงมันจะไม่เหมือนกันนะถ้าปาลงตอนแรกมันมีความเร็วเห็นไหมเนี่ยมันมีความเร็วอยู่เนี่ยนะครับมันจะไม่เป็นศูนย์ มันจะเป็นศูนย์เฉพาะถ้าเขาปล่อยลงเฉยๆ ซึ่งยกน้ำหนักเนี่ยก็คือถือไว้แล้วก็ปล่อยไม่มีใครถือไว้แล้วทุ่มลงนะเพราะว่าเสียแรงจะไปทำทำไมก็ปล่อยเฉยให้มันตกมาเนาะเพราะนั้น u ก็เป็นศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเรามีตัวแปรสามตัวละมี u มี s แล้วก็มี a r มี v อีกตัวหนึ่งที่เรารู้ก็คือตัว a ตัว a นี่คือความเร่งใช่ไหมครับความเร่งในแกน y เนี่ยมันจะมีทิศลง นะความเร่งในแกน y นะครับมันจะมีทิศลงอย่างนี้ ถามว่าความเร่งนี้มันเกิดจากอะไร อะไรทำให้วัตถุมันเร่งลงไปได้ นะครับสิ่งสิ่งนั้นก็คือนี่ไงตรงนี้เลยก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับ gravitational field strength แรงโน้มถ่วงนั่นเองเดี๋ยวพอเราไปถึงเรื่องแรงเนาะอาจารย์จะพูดเรื่องนี้อีกทีนึงนะครับก็คือเมื่อมันมีแรงมันจะเกิดถ้ามันมีแรงลับเขาเรียกว่าแรงรวมเนี่ยไม่เป็นศูนย์มันจะเกิดความเร่ง ซึ่งในที่เนี้ย ถ้าเราปล่อยวัตถุอะไรก็ตามบนผิวโลกเนี่ยยังไงมันก็ตกลงสู่พื้น เพราะฉะนั้นความเร่งวัตถุมันจะเร็วลงเรื่อยๆนะนะครับวัตถุจะเร็วไม่ใช่เร็วลงเร็วขึ้นเรื่อยๆตอนตกลงมาจนถึงพื้น นะครับเช่นสมมุติว่าถ้าเราอยู่บนหอยอดหอคอยสูงๆเนี่ย ตอนแรกนะสมมติเราเกิดทำมือถือตกนะครับมือถือมันก็จะ ค่อยๆเร่งขึ้นเรื่อยๆคือเร็วขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ค่อยๆเร่งค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆมีความเร่งเพราะว่าโลกมันพยายามดูดลงมาใช่ไหมมันจะค่อยๆเร็ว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 ขึ้นเรื่อยๆนะครับมีความเร่งในทิศไหนในทิศลง ลงเพราะอะไรเพราะโลกมันอยู่ข้างใต้ไง โลกมันพยายามดึงลงมานะครับเพราะฉะนั้น A เนี่ยโจทย์ให้ว่ามีค่าเป็นเท่ากับลบ สิบเมตรต่อวินาทีกำลังสอง A ลบมาจากไหนอาจารย์ลบมาจากไหนลบก็มาจากทิศลงนี่ไงทิศลง เห็นไหมดูหัวลูกศรนะนี่ทิศลงทิศลง อะไรก็ตามที่ชี้ลงให้มันเป็นลบให้หมดเพราะเรากำหนดแกนแล้วตรงนี้ นะครับอ่ะแล้ว u ล่ะ u มันเป็นศูนย์อะนะครับมันไม่มีทิศเพราะมันไม่ได้มีว่ามันจะขึ้นหรือลงมันอยู่นิ่งๆนะครับมันเป็นบวกเป็นลบมันก็มีค่าเป็นศูนย์เหมือนเดิม อ่ะคราวนี้เราได้ครบแล้วได้ u ได้ a ได้ s ได้ v นะครับเราก็มาดูสูตรทั้งสี่สูตรว่าเราจะใช้สูตรไหน อย่าลืมว่าตอนแทนค่าแทนให้ถูกตามเวกเตอร์ อาจารย์ก็เลยขออ่ะขอใช้สมการนี้ละกัน v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วยสอง a แล้วก็ s นะครับแทนค่าเนาะ v คือเราไม่รู้โจทย์ได้หา u ก็คือศูนย์ ศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ บวกด้วยสองนะครับ a ล่ะ a ก็คือลบสิบเพราะว่ามันมีทิศลง ใช่ไหมนะครับแทนทิศให้ถูกนะขยับนิดนึงพอดีที่หมด s ล่ะ s ก็เป็นลบ หนึ่งจุดแปด นี่ไง ใช่ไหมครับ ติดหัวอาจารย์อีกแล้วลบลบทั้งคู่นะนะครับตรงเนี้ยนะครับ ลบลบทั้งคู่เลยอ่ะเขียนมาเขียนตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้มีพื้นที่เยอะลืม เนาะนะครับลบลบทั้งคู่ไฮไลท์ไว้นะครับเพราะว่ามันมีทิศลงทั้งคู่ นี่ เนาะตามรูปนี้นะครับทิศลงกับทิศลง แทนค่าออกมาแล้วเนาะ v กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับสามสิบหก เพราะฉะนั้น v เป็นอะไรได้บ้าง v ก็สามารถเป็นหกก็ได้หรือเป็นลบหกก็ได้เมตรต่อวินาที ใช่ไหมครับแล้วถ้าอาจารย์ถามว่าถ้าตอบเอาให้ถูกจริงๆตามหลักฟิสิกส์เนี่ยควรจะตอบหกหรือลบหก คำตอบที่ถูกต้องก็คือลบหก เพราะอะไรทำไมถึงเป็นลบหก เราดูสิตอนมันตกลงมาถึงพื้นเนี่ย ใช่ไหมครับตอนมันตกลงมาถึงพื้นเนี่ยนะครับตรงนี้นะ ความเร็วมันต้องมีทิศลงใช่ไหมเพราะว่าวัตถุมันกำลังเคลื่อนที่ลงมา เนาะเพราะนั้นความเร็วเนี่ยมันจะมีทิศลงด้วย มันก็ต้องติดลบนั่นเองเพราะอะไรก็ตามที่ชี้ลงจะต้องเป็นลบ นะครับแต่พอดีข้อนี้ก็ถามว่ามีอัตราเร็วเท่าไหร่ speed โจทย์ก็ถามเป็น speed อ่ะ speed ก็ไม่ต้องสนใจทิศทางแล้วกันก็สนใจแต่ขนาดของมันเพราะนั้นลบหกเนี่ยลบเป็นตัวบอกทิศว่ามีทิศลงแต่หกเนี่ยคือขนาดของมันก็คือตอบนะครับ หกเมตรต่อวินาที นะครับตอบหกเมตรต่อวินาทีเนาะนะครับอ่ะตอนแรกอาจารย์ว่าจะสอนวิธีการทำแบบอนุรักษ์พลังงานเนาะนะครับเดี๋ยวรอให้ถึงบทที่เป็นอนุรักษ์พลังงานก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวจะพาทำนะครับตอนนี้ก็เอาเรื่องการเคลื่อนที่ไปก่อนเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับยังอยู่ที่การเคลื่อนที่เหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับ